อ่ะขยายความที่บอกว่าเหมือนรสชาติอึ่งไชโยช็อตแบบเนี้ย
เพลง อ่า
คือมันนัว
เออมันนัว
มันนัว
มันนัว
นัวอย่างเดียวเลยเหรอมันอย่างเงี้ยเหรอ
มันนัวสุดๆเนื้อเออต้องอย่างงี้ด้วย
มันนัว
มันเออต้องยกมือด้วย
เออ
รู้สึกว่าเป็นเกียรติเนาะที่ได้มาอยู่ในอัลบั้มเดียวกับแบมแบมด้วยแล้วก็ได้ทำเพลงที่แบบ
เลิศ
ออกไปนอกจาก safe zone ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพลงคุณเป็นยังไงบ้าง
เพลงผมไม่ใช่ผมอะประมาณ 50%
อืม
อ่า
คือมันเหมือนเป็นแบบความเป็นแบมแบมอะ 50%แล้วก็เป็นผมเข้าไปแล้วผมก็บอกว่าผมขอแต่งท่อนตัวเองแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าเราก็เอ้ยพี่เจฟลุยเลยท่อนพี่แต่งได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยเขียนเป็นท่อน
เออ เออ ตะกี้อิงบอกชื่อเพลงเราชื่อเราชื่อเพลงเรา
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงเรามากกว่า
บอกได้ยัง
More than friend ใช่
เพื่อน
More than Friends
ใช่
เออมันหมายถึงยังไงจากการสื่อความหมายคำว่ามากกว่าเพื่อน
คืออย่างอุ้ยเรา spoil เนื้อได้ไหมไม่ spoil เนื้อแล้วกันเอาเป็นว่าความหมาย
อ่า
ความหมายเออ
รวมๆก็คือ เธอแบบอยากให้ฉันเป็นมากกว่า friend
อ่า
แต่แบบเหมือนแบบเธอจะแบบเอ้ยจะยังไงจะเป็นมากกว่า friend หรือจะไม่มากกว่า friend อะไรอย่างงี้ซึ่งจริงๆเนื้อหาเพลงแบบเนี้ยตัวผมเองก็ไม่เคย
เออ ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีมาก่อนเพราะฉะนั้นน่ะมันคือเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบมเขาคิดมาแล้วแล้วก็อยากจะดึงเราออกมาแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบว่าแนวเพลงที่มันแบบเราไม่ทำปกติอะไรเงี้ย
แล้วรสชาติที่แบมเขาอยากนำเสนอเราล่ะเราโอเคไหม
เออกลิ่น
ผมว่าเจ๋งดีนะมันมีความนัวๆนะเหมือนอึ่งชัยโยช็อตเนี่ย
เออ เฮ้อ
เมื่อกี้เพิ่งคุยกับแบมมาเรื่องอึ่งชัยโยช็อตครับประมาณ
คือเคมีนี้เหรอ
นี่เลย
ไม่คือแค่ลองคุยกันว่าอาหารอะไรที่มันแปลกที่แบบว่าเราไม่เคยกินกันใช่
อ๋อก็เลยเป็นอึ่งไชโย
พอผู้ชายสองคนร้องกันมันจะออกวายๆนิดนึงนะ
ใช่ ฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะเนี่ย
เออ
ครับ
ไม่ตอนที่เจฟบอกว่าเจฟจะขอแต่งเนื้อเพิ่ม
ท่อนตัวเอง
เพลง
ไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบมเขาว่ายังไงบ้าง
เออ
แบมก็บอกว่าเอ้ยเอาเลยพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจริงเขาก็อยากให้เราแบบในฐานะที่เราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าพี่อยากทำอะไรพี่ทำเลย
อืม อืม
อ่า
อืม
ใช่
นั่นท่อนที่เจฟแต่งเข้าไปเสริมอะไรตรงไหน
ก็ความเป็นตัวผมเลยอ่ะก็คือแบบใส่
อ่า
harmony ใส่เมโลดี้ใหม่ไปเขียนเองทั้งหมดเลยในช่วงที่
อ่าอ่า
part ผมนะครับ
และ part ของแบมมันก็มาส่วน
แสดงว่า part พี่เจฟก็คือเป็นของพี่เจฟ100%เลยไม่มีการแก้เลยใช่ไหม
ใช่แบบไม่แก้อะไรมาเลยครับใช่
อ่า
ตอนที่เขาไม่แก้นี่รู้สึก
แบบ
อ่า
ไง
ก็ดีมากเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากที่แบบชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าใช้เวลาแบบเราบ่มเพาะกันมานานไง
เออ
อืมอืม
ตั้งแต่ช่วงอ่ะเราคุยตั้งแต่ช่วง
ตั้งแต่ช่วงตอนนั้นคุยกันตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็แบบเฮ้ยพี่เจฟแบบเราแล้วก็แบบแบมส่งเพลงมาให้เลือกใช่แต่บังคับเลือกเอาเพลงเดียว
อ่า อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
และส่วนของแบม mix กันยังไงกับส่วนของเจฟ
ส่วนของแบม คือจริงๆอะแบม จริงๆทั้งเพลงมาเสร็จมาหมดแล้วแล้วก็ verse 2จริงๆมีอยู่แล้วแต่ผมไปตัดของเขาออกเพราะว่าผมอยากเขียนเพราะว่าอยากจะร้องท่อนนี้แล้วก็แบบเหมือนเขียนด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
เขาบอกไหมอะว่าเหตุผลที่เขาเลือกเพลงนี้อยากให้เจฟร้องเพราะอะไรอะ
เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่พี่เจฟดีครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมไม่เคยเห็นพี่แบบเหมือนมีแบบเบสเขาเรียกว่าเบส 808 คือเป็นเบสที่แบบหนักๆแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะให้ขยายความ
ก็เลยบอกแบมว่าผมก็ไม่เคยเห็นตัวเองแบบนี้นะ <laughs> ก็ชอบนะมันรู้สึกว่ามันแบบต่างออกไปถ้าไปเล่นในคอนเสิร์ตคงจะแบบไว้ที่ต่างออกไปดีอะไรเงี้ย
เออแล้วชอบไหมชอบไหม อยากทำเพลงแนวนี้ไหม
ก็ได้ทำแล้วตอนนี้แต่ทุกคนต้องรอฟัง
อ่า
เออ
อ่า
อ่ะขยายความที่บอกว่าเหมือนรสชาติอึ่งไชโยช็อตแบบเนี้ย
โอเค อ่า
คือมันนัว
เออมันนัว
มัน นัว
มันนัว
นัวอย่างเดียวเลยเหรอมันอย่างเงี้ยเหรอ
มันนัวสุดๆเนื้อเออต้องอย่างงี้ด้วย
มัน นัว
มัน
เออ
มันนัว
เออต้องยกมือด้วย
ใช่ <laughs> อึ่งชัยโยใช่
เออเราทำ
พยายามเมื่อกี้พยายามอธิบายแบบฟังว่าทำไมมันถึงชัยโยเพราะว่ามันต้มแล้ว
อ่ะทำไง อ่
เออ
มันเหยียดออก
า อ่า
เออ
มันแล้วมันมีพุงด้วย
แล้วมันแบบ
เออ
อ่ะโอเคเจฟฝากเพลงนี้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะฝากเพลงค่ะ
ครับผมก็ฝาก More Than Friends ครับผมแล้วก็ฝากอัลบั้ม HOMETOWN ด้วยฝากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นนิชา ชามไทยอิงแล้วก็ฝากแบมแบมด้วยครับผม
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN